อ้าวพบพ้อกับบ่าวยุงคนทำยาง ลีลาสิเหลือเกิน ขึ้นมาเนาะอ๋อขึ้นแล้วครับ
โอ้คิวนะ ให้ใจว่ามี
อ่ะหัดขึ้นมาครับปั๊บหนึ่งเซน อ่ะเส้นที่สองครับ ไปตีตี ปั๊บ ปั๊บโอ้แม่นแม่นแม่น งัดปุ๊บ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  เออเส้นที่สองแล้วครับ ปั๊บปั๊บปั๊บตีตี ปุ๊บ เออ ชำนาญมาเนี่ย อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะระวังรถนะครับอ่ะปั๊บปุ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 ๊บปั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 ๊บ เส้นสามแล้วครับเส้นที่สี่ครับ นะตีรัดตีรัดไปทั่วเลย
หลายเส้นเนาะ
เอาทำเวลานะ
ทำเวลาทำเวลา
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทำมาแล้ว
อ่ะงัดงัดเร็ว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  โอ้ย เอาสี่เสร็จแล้วครับ ปั๊บตีตี ตีเพื่อยัง อ่าให้ขอบมันลงกันบ่
แอน
อ่ะ งัดมันขึ้นมา ปั๊บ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  ปั๊บสี่เสร็จแล้วครับอ๋อห้าเสร็จแล้ว ตีตีไป โอ้ ปั๊บโอ้ อ๋อ ใจเย็นก็ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันบ่ทัน
อืม เอางัดขึ้นมาอีกแล้วครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ อ๋อ หกเซนแล้วครับ เส้นที่เจ็ดครับนี่ครับเส้นที่เจ็ด ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าครับเส้นที่เจ็ดปั๊บปั๊บ อ่า
ยังยังแข็ง
เออ อ่ะ เส้นที่เจ็ดครับปั๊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 บ เออ สุดยอดที่รีว่าคนไหม ปึ๊บ อ่าครับ เรียกยางปากมันแนวเรียกยางตัง อ่า เรียบร้อยครับ ยกกลับด้านนะครับสับอีกข้างหนึ่ง ถ้ามันหลุดก็ดีไป อ่า ไปเรื่อยๆครับ ปั๊บ คล่องแคล่วว่องไว ทันใจ นะ เฮ้ยเขาหยองว่าได้ยิ้มไปไปเพิ่นละ แน่นอนในเรียวคนนะ ครับ โอ้หลุดแล้วครับอันเส้นนั้น หุกหลุดไปยังไง ยิ้มแหน่
แม่
<laughs> นะครับราดน้ำลงไปครับสับครับปั๊บโอ้ทีเดียวหลุด ปั๊บ ปั๊บโอ้ หากินง่ายพอดเว้ยหลุดแล้วเว้ยสับทีเดียวสองเที่ยก็หลุดแล้ว โอ้ กินง่ายโพด โอ้ ปั๊บ ปั๊บเอา เจอเส้นดูดกระดูดนะครับติดยางร่องแล้วครับเบื้องส่งเนี่ย แม่นบ่บ่ยุ่ง
แม่น
อ่าลงแล้วครับนี่เหล็กคือมีกระทะก็ดีนะครับ ปั๊บ ปั๊บฮะหลุดแล้วครับ
นี่ฮะหน้าสูงหน้าเตี้ย
มันมีหนาสูงหนาเตี้ยนะ
อ่ะทิป
อ่ะทำการถีบกระทะออกนะครับ ปั๊บ อ่ะอ่ะ เราต้องเอาจูออกไปดันออกไปนั่นบ่ ไม่ยากสำหรับบ่ยุ่ง ปั๊บ ปั๊บติดครับ งานงอกแล้วครับ ฮะเอาข้างเท่งกระทะนะครับห้องกระทะห้องข้างล่างปั๊บ ปั๊บ โอ้ลงแล้ว นี่ครับวิธีง่ายสุดครับเอากระทะมาห้อง ครับ ยันออกมา ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เส้นนี้เบิดแห้งไปหลายเติบใส่แห้งครับพลังงานเกือบแรงกันรุด <laughs> เอาเอารุดอีกแล้ว
ยังวะ
มันต้องอะไรกระยางงัดจุกออกมาบ่บ่ยุ่ง เอออ่ะ ครับนะแมนครับ ครับอ่า เรียบร้อยครับ หลังจากถอดเสร็จแล้ว นะ
ให้เอาไปให้เอาไป
แง่เข้าไปเอาแง่มันตรงหูแล้วครับ ครับไหน ยก ปั๊บยกดากสูงๆนะครับ เพราะมันด่าคนเด้ <laughs> อ่ะ ใส่คอนนะครับบ่าวยุงใส่นี่บ่ได้เดี๋ยวตีขาเจ้าของ นะ นี่ครับวิธีการใส่ของบ่าวยุงปั๊บแล้วยกยกขึ้นสูงๆอ่า ที่ขอบยางยังไงครับใส่มือจกเอา ครับปั๊บปั๊บเบ้ยหมุนติวหมุนแล้ว <laughs> เหยียบลงไป อ่ะ ครับอ่าสอดลงไปแล้วครับ คือเก่าแล้วครับ ยกคือเก่า นี่ครับชิวครับชิวใส่ชิวตัวนี้ ปั๊บ ปั๊บ ครับปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่าอ่า อ่ายกขึ้นสูงครับ รีดครับรีดรีด เห็นบ่บ่ต้องซื้อเตารีดยากเลยเห็นบ่บ่ยุ่ง
แม่น
ใส่มือเอาก็ได้ <laughs> ปึ๊บเออ ฮะวางคิวลงไปนะครับ ใส่ขวานบ่บ่เออ มันต้องแข็งแรงนะครับ <laughs> อันจับโยนเถือดาบ่ได้เลยเห็นบ่ เห็นบ่บ่ยุ่ง
แม่น
เออ ฮะ เส้นสุดท้ายครับ สำหรับบ่าวยุ่งจิบจิบแปดสิบ ใส่เวลาบ่โดนบอก ปั๊บ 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 ลำลำอีกบ้าง ปึ๊บเหยียบลงไปเหยียบลงไป ลงไปปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับ